มันจะอยู่ดีๆกับเราตลอดไป เรามั่นใจอะไรไม่ได้เลย เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าเราจะมีอะไรก็ตาม เราก็จะต้องสูญเสียมันไปทั้งหมด แม้แต่คนที่เรารัก ทุกคนจะต้องจากกัน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง อีกไม่เกินสี่สิบปีนับจากนี้ พวกเราทุกคน ก็จะต้องตายจากกัน แล้วสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็น หรือแม้กระทั่งผมเส้นเดียว เราก็เอาไปไม่ได้ แล้วอะไรล่ะ ที่จะเป็นเครื่องการันตีชีวิตของเรา ว่าหลังจากความตาย เราจะขึ้นสูง หรือเราจะลงต่ำ เราจะไปซ้าย หรือเราจะมาขวา ตายแล้วเราจะไปไหน สุขทุกข์อย่างไร